ดูนี่สิเนี่ยดาบทองกับ skin แม่เข้ากันเหลือเกินนะเนี่ยทั้งตาแดงหัวทองและ skin ดาบทองคำเอ้ย skin อะไรทองคำสุดยอดเอาล่ะไปอวดเพื่อนๆดีกว่าบอกเลยว่าเหมาะสมแน่นอนเลยเฮ้ยมันจะเป็นดาบสวยหรือเปล่านะทุกคนนะเอ้ยโคตรสวยเลยโอ้ยโคตรสวยเลยสวยมากเลยฮะเออเนี่ยเฮ้ยทุกคนดาบเท่นะเฮ้ยโอ้โหดาบ เหลี่ยมเฮ้ยอะไรอะพวกเราอะไรกันน่ะเฮ้ยมาดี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 เฮ้ยนี่เพื่อนเนี่ยดาบเท่วะนะนี่ดาบอะไรอ่ะนี่เรียกว่าดาบล้อมเหลวเพื่อนนั่นดาบล้อมเหลวผมเรียกว่าดาบลมกดฮะเราเป็นดาบเหล็กไหลเพื่อนส่วนฉันเป็นดาบแห่งความมืด <laughs> มืดเฮ้ยทำไงอ่ะเฮ้ยต้องไปทำการบูชาดาบเพื่อนนะบูชาดาบแบบเขาไงอ่ะเฮ้ยนายไม่รู้เหรอในกลางเกาะเนี่ยมีที่บูชาดาบเพื่อนนะบอกเลยว่าถ้านายสามารถผ่าฟันแบบว่าพวก monster ได้นะแบบไปแบบว่าบูชายันดาบเพื่อกลายเป็นดาบสุดเทพเพื่อนนะเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแล้วที่ไหนอ่ะมันอยู่ตรงกลางเกาะตอนนี้มันรู้สึกไม่ได้เพื่อนนะทำไมอ่ะตรงกลางเกาะมีพวกลัทธิแบบแปลกๆเพื่อนนะถ้านายจะเข้าไปน่าต้องมาจัดการเพื่อนนะโอเคแล้วเดี๋ยวนะเป็นดาบธรรมดาอย่างนี้ดาบเทพได้เหรอเออใช่ดาบทองก็บอกกับนายดิเพื่อนนะเอ้ยขอบคุณมากเลยนูบเจ๋งเลยแต่ไม่เท่ากับฉันนะบอกให้ <laughs> เออไหนนะฉัน <laughs> เดี๋ยวเชื่อจริงเลยโอเคนั่นอะไรว้าวนั่นอะไรพวกอะไรอะไรไม่รู้โอ้กลางเกาะเฮ้ยนั่นไงกลางเกาะมีอะไรอะฮะ มีอะไรอยู่อะมีพวกอะไรวะเนี่ย ใช่เลยแต่ไม่มีจริงเหรอลูกพี่แบบที่ฉันไปกลางเกาะเนี่ยไม่มีไม่มีคีโมคีโมไม่มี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  โอเคก็ได้ก็ได้ ดูดับสักหน่อยเจ้านายสู้ๆนะฮะได้เจ้านี่แต่ว่าฉันจะทำยังไงดีฉัน จะมีแค่ดาบนี่ เอาล่ะคุณฝึก แล้วไหลลงมานี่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 ตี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  นี่นี่เป็นแค่ก้างเหรอโอ้ยโอ้ย13 damage นี่ critical damage โอ้ยเฮ้ย critical damage 50,000โอ้สุดยอดเป็นการตีดาบตี critical แต่มันก็มีโอกาสที่จะจบได้นะ ตอบโอกาสนี้นิดนึงที่ตีแต่ว่าถึงแม้มันจะ แดงแค่ไหนแต่ว่ามันไม่มีทางที่จะมันดาบได้เท่กันเลยเถอะเว้ยเออทำอะไรทำนะเอ้ยทำไรอะคุณลุงอ๋อยุ่ง ยุ่งอะยุ่งอะนี่ตีเลยโอ้ยโอกาสตี critical สุดยอดเลย เอาล่ะทีนี้นอนกลับบ้านดีกว่าเจ้าหนู อะไรใครเรียกวะเจ้าหนูใครเรียกฮะหมูเรียกเหรออดอดอุดอะไรอุดเลยฮะ ใครเรียกฮะมานี่สิมนมตรงไหนอะในถ้ำนี้ในถ้ำนี้ผมเนี่ยนะมันมืดอะไปทำอะไรในถ้ำอะฮะจะคนแก่ไหนฮะจะให้ผมให้ตังค์เหรอลุงไปขอทานเหรอฉันไม่ใช่ขอทานลงมานี่สิตรงไหนเหรอโอเค โอ้ว้าวเฮ้ยนี่อะไรอะฮะ เออช่วยข้าหน่อยค่าอะไรคือค่าตัวไม่ใช่ช่วยข้าด้วยฉันติดอยู่ที่นี่นะติดที่นี่เหรอโอเคแล้วได้โอเคทุบนี่ทุบนี่ทุบ โอเคทุบแบบนี่เออ อะไรนะนั่นอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยเหรอโอเคโอเคช่วยด้วย โอเคช่วยด้วยไปขุดหินเร็วๆโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวคุณเป็นใครนะช่วยก่อน <laughs> โอเคช่วยได้โถ่เออโอเคช่วยด้วย ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้โถ่เอ้ยโอเคโอเคปุ๊บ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 โอเค เอาล่ะทีนี้ปึ๊บโอเคมาอ่ะปึ๊บโอเคที่ขุดหิน มาทำงานให้ปุ๊บ โอเคว่าแต่คุณเรียกผมทำไมอ่ะเจ้าเหมือนอยากจะได้ที่ อะไรไงเดียบูชายันใช่ไหมล่ะ บูชายันเหรอเรียกว่าไงอะที่ มันเรียกว่าอะไรอะฉันก็คือเจ้าจิตนั้นนะโอ้ยเป็นดาบเจ๋งเลยไหนทุบไปดิโอ้ว่าแต่ฮะ เดี๋ยวนะ นี่คุณเป็นที่บูชาดาบจริงเนี่ยใช่แต่เป็นดาบกันก่อนเนี่ยฮะ พอดีว่าฉันพลังอ่อนแอมากเลยฉันอยากจะให้ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะก็ยังไงอะไปหาดอกไม้นึงมันจะมีเรียกว่าชาดนะชาดเหรอเรียกว่าชิ้นส่วนเหรอใช่ชิ้นส่วนนั้นถ้าฉันได้กินพลังเวทเข้าไปฉันจะกลายเป็นดาบที่ดีขึ้นนะฉันจะอวยพรให้นายดาบเทพนะงั้นเหรองั้นผมขอดาบเทพได้ไหมอะอ๋อแต่ฉันนาช่วยอวยพรหน่อยนะอ๋อคิดจะให้ดีเลยนะเอาละดาบจงแหลมคมขึ้นอันนี้นะโอ้แหลมคมไปด้วยเยเค เฮ้ยทั้งสามเลยเจ๋งสุดยอดเลยแต่มันเป็นดาบทองเนี่ยสิช้ำเนี่ยสาไปมาผมแค่นี้พอละโอเคแล้วผมจะหายไหนอ่ะ แถวปราสาทแม่มดอาจจะมีนะแม่มดอะได้เลยแม่ไม่มีปัญหาเราจะบอกให้ทีนี้เราก็ต้องการไปตามหาดอกไม้เป็นชิ้นส่วนอ่ะ รู้สึกนะถ้าเราจะไปมันก็ อะไรนะเออใช่ ที่บอกนี่ที่แบบมีไงมีพวกปราสาทไหนเอ้ยอะไรไม่อะไรไม่บอกเอ้ยวันนี้ดิเพื่อนฉันจะให้ดาบไม้ฟรีไม่เอาอ่ะฉันมีภารกิจยิ่งใหญ่กว่านี้นะนั่นเหรอ โอ้โหแล้วเนี่ยดอกไม้เขาว่านอ๋อเนอะไหนเนี่ยฮะไม่มีเหรอพี่อะไรพนมอ๋อนี่เธอเป็นสายลับกันเหรอสายลับอะไรผมไม่อยากยุ่งอ่ะโอ้ มันดอกไม้นะขอจับหน่อยไม่ได้เว้ยอะไรอ่ะดอกไม้นี่ฉันพวกเอาไว้เท่านั้นฉันไม่ให้ไปเออช่วยด้วยเนาะ จะไปปะล่ะฮะไม่อะพี่ขวานจะเกินแต่ถ้าเราไม่จัดการแล้วก็พี่ว่าไงพี่ชอบกินตับหวานสูตรตอนนั้นชอบทำไทยตำมั่วตำซั่วไม่เอาแบบพี่แบบคนใส่เงี้ยเข้ามาเนี่ยฮะโอ้ยนี่ดาบนี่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 เขาจะนี่นี่นี่ขอให้เอาเอาแข็งเก็บอะไรนี่นี่เอ้ยโอ้ยพอดาบแล้วโอ้ยเนี่ยฮ่าฮ่าก็เก็บเลยเนี่ยโอ้ยมีเยอะเลย เอาล่ะเก็บเยอะเลยครับ เอ้ยปะนม เออครับผมเออแป๊บนึงผมเก็บดอกไม้อยู่แต่ดอกไม้มีเยอะเลยนะโอ้โหจริงเหรอโอ้ยไม่ได้การละโอเคสวัสดีครับผมโอ้ พ่อหนุ่ม น่าขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือนะเฮ้ยสวัสดีครับพ่อมดผม ฉันจะต้อง ฉันจะตรงพวกนี้ล่อมมา2-3 วัน 4 วันแล้วนะฉันจะหนีไปไม่ได้พ่อหนุ่มอ๋อเหรอ โชคดีบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มฉันมีให้ไหนอยู่นะจริงเหรอนี่เลยเลยเลยอ๋อนี่เหรอไหนอะ ว้าวเป็นอะไรน่ะนี่ดาบเวทมนต์นะเอ้ยเจ๋งอันนี้ผมโอ้โหแล้วฉาด เอออันนี้ผมไม่ได้ใช้งั้นนะผมให้แบบโอ้ได้เลยพนมนี่นะสิ่งที่ต้องการเอาไปทำพวกคาถาเวทมนต์นั่นนะโอ้ที่ได้ผมขอบคุณพนมจริงๆมากนะไม่เป็นไรครับผมถือว่าเอาช่วยเหลือกันนะโอเคทำไปแล้วก็บอกฉันเป็นพ่อหนุ่มนะโอเคโอเคครับผมได้เลยโอ้ยถ้าใช้ฟรีก็สามารถฟื้นฟูได้ดิว้าวมีโอ้ฉาดเยอะเลย นี่แน่โหยวันสแต็กหนึ่งแต่ดอกไม้เยอะกว่าพี่เหรอ เออช่างมันดีกว่าเอาไปฟื้นฟูดาบดีกว่าสินี่คือดาบมังกรเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราบูชาดาบหรือว่าเราจะ ยังดีกว่าท่านบูชาดาบอะถ้าเราบูชาดาบแบบว่ายังไงเดียให้กลายเป็นดาบระดับเทพเหรอ หรือว่าจะไงเราจะให้เอานี่ฟื้นฟูก่อนเฮ้ยพูดอะไรของนายขี้โม้อะ ใช่แล้วนะ ถ้าฉันทำไปแล้วก็ฉันต้องเป็นดาบเทพๆแน่นอนเลย โอ้ยได้หรือยังฮะได้แล้วได้แล้วแล้ว ผมถามว่าผมจะให้เอาที่ฟื้นฟูหรือจะเอาเป็นดาบแบบโอ้นี่มันดาบมังกรไม่ใช่เรื่องไงฮะรู้จักครับผมรู้จักสิเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของฉันเองนั่นนะอย่างนั้นเหรอแล้วผมจะทำยังไงอ่ะก่อนนะโจรใส่ฉันฉันจะกลายร่างนะไปเป็นดาบที่ดีเหรอใช่ เอาล่ะอยากได้พลังอะไรกันหรือผมเหรออยากได้พลังที่สามารถจัดการ monster ได้เราขอเท่ๆนะได้เลยเลยเอาล่ะจนเศษพลังเวทมนต์มานะโอเคเวทมนต์มาฮึบ1 2 3ฮึบ เอาล่ะนี่สพลังเวทมนต์ที่ต้องการนะ ไม่เป็นไรนะเอาล่ะนี่คือร่างกายของฉันนะโอ้ยเท่เท่เลยเนี่ยแน่นอนเอาละจะให้ดาบผสมอะไรฮะผมอยากได้ดาบที่เท่ๆเนี่ย ดาบนี่สามารถเอาเวกได้นะเอาเวกได้เหรอเฮ้ยจริงก็เจ๋งอะดิใช่เอาล่ะต้องใช้เวลานิดนึงนะเอาล่ะโยนดาบมาหินดาบมาแล้วก็ดาบทองนะดาบทองโอเคเลยฮึบ เอาล่ะสองดาบนี้จะลงพลังกันเอานะ1 2ปังอันนี้รับไปอะไรไหนไม่มีเลยหลังนี่เว้ยเอาเลยโอ้ยโว้เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยฮะนี่คือดาบมังกรที่แท้จริงดาบเกินกินนะดาบเกินกินนะเอ้ยเจ๋งนี่หว่าเฮ้ยแล้วถ้าผมเอาไปใช้อยู่ข้างบนแล้วอะไรเงี้ยไม่ฉันจะอยู่ที่นี่แต่นะสบายดีนะอยู่ที่ฉันมันอยู่ไปตั้งหลายกี่ปีนะ10 20 ปี100 ปีนะรู้สึกฉันจะที่นี่นะถ้าออกไปข้างนอกฉันจะไม่ชอบไปแน่นะอ๋ออย่างนี้เองเอาล่ะแล้วรู้สึกว่าผมมีที่หนึ่งที่อยากผมไปนะที่ไหนเด้อที่ที่เขามีพวกสวรรค์พวกลัทธิเลยไปพวกที่น่ารังเกียจชะมัดเลยนะเอาล่ะไปจัดการพวกมันดิ <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไงฮะเป็นดาบพิเทศนะน่าฉันไม่ชอบมันอ่ะถ้าชอบได้เลยเดี๋ยวผมจะทานให้เอาล่ะโอ้ยที่ดาบพี่ขวันโอเคน้องที่ damage ฮึบโอ้โห600 damage สุดยอดโอ้โหสุดยอดโอ้ยโอ้ยเย้โคตรแรงเลย damage 20,000 กว่าทำได้เฮ้ยเจ๋งดิถึงแม้จะไม่ใช่ดาบสุดเฟี้ยวฟ้าวแต่ว่าถ้าเราเดี๋ยวนะถ้าไปอวยพรกับแท่นบูชาดาบที่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยมันจะต้องแบบเทพขึ้นแน่ๆเลยเอาล่ะ ปุ้งปุ้งปาไปนี่แน่เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยอะไรนะแป๊บแป๊บไม่เห็นเราเห็นเราโอเคแต่สิ เอาล่ะฉันมีพลังนี่จะต้องจัดการมันแน่แน่แน่เลยโอเคพวกอะไรฮะนั่นคือพวกอะไรอ่ะ อ๋อไอพวกอะไรฮะเฮ้ยอะไรครับพวกโลกเป็นแสงเหรอเดี๋ยวนะโลกเป็นแสงมัน มันมีมากกว่านี้อีกวะ เฮ้ยลองดูทดสอบเฮ้ยเดี๋ยว นั้นมันวัว เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอะไรอ่ะ ผู้ชายความมืดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย มีพวกโลกความมืดเหรอแล้วก็รังแสงเฮ้ย ถ้ารวมสองอย่างมาเป็นบูชางั้นล่ะเอ้ยเจ๋งนี่หว่าสุดยอด เอาล่ะลองดิ <laughs> เข้าดิครับผมนี่ขอหนึ่งทีเลยโอ้ยสุดยอดเอ้ยที่ตายเหรอเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยมันโอ้โอ้โอ้ยนี่เนี่ยเออตีโอ้ตีพิษโอ้ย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  เมื่อกี้พูดเล่นนะเว้ยเอาจริงแล้วนี่อย่าเฮ้ยนี่เอาจริงแล้วนี่เป็นไงครับเป็นยังไงนี่เนี่ยนะฝันโอ้พุ่งทะยานเฮ้ยนี่พันพุ่ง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 เนี่ยพุ่งพุ่งทะยานไปพุ่งไปพุ่งไปนี่เออตีไม่ตายนะเว้ยเฮ้ยแต่ตีพิษตายเอานี่แน่ นี่แน่เฮ้ยโอ้ยนี่แน่โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยตีไม่สิบวิเลยโอ้ตายแล้วโอเคแล้วเนี่ยเป็นฉาด อะไร อินซานตินี่อินซานตินี่เหรอมันคืออะไรโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โอ้ยเกือบตายเว้ยเป็นความพันน่ากลัวมากเนี่ยติดพิษเนี่ยแต่ก็แข็งแกร่งกันนะ <laughs> เอาล่ะต่อไปก็เป็นทีมสีเนี่ยทีมการนั่น โค <gasps> ตรสวยเฮ้ยโอ้ยออร่าด้วยนี่อะไรเนี่ยฮะเป็นนักรบแสงอ่ะฮ่าฮ่าคิดว่าจะสู้ได้ยังไงฮะ นี่แน่นี่แน่ นี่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 ตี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 พุ่งไปโอ้ย พุ่งไปพุ่งไปนี่โอ้โหเป็นไงไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ครับตายก็โอ้ยสุดยอด โอ้ย นี่ได้เสียชิ้นส่วนระหว่างความมืดกับแสงสว่างเหรอ ไม่เห็นสกแมสเซนเลยปกติความมืดต้องแบบเป็นความมืดเลยนี่แบบความมืดเป็นแสงสว่างแสงสว่างความมืดเอาล่ะตรงนี้ข้างหน้าฮ่าฮ่าเอาล่ะอันนั้นอะไรอ่ะหนุ่มทองคำเฮ้ยนั่นมันกิกาฉาบนะเฮ้ย กิกาฉาเฮ้ยกิกาแชทเฮ้ยสวัสดีครับพี่ฮัลโหลครับผมโอ้ยอะไรมองหน้าอะไรโอ้ยเฮ้ยตายนี่ไงเป็นไงครับเป็นไงโอ้ยนี่นี่นี่โอ้เป็นไงติคิดที่ข้อคิดที่ข้อนี่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยสุดยอดนะเอาล่ะเฮ้ย โอ้ยมันก็ถึกดีนะครับพวกนี้ ถึกดีกันแน่ๆเฮ้ยโอ้ยไงครับเป็นยังไง เป็นยังไงโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยตีโอ้ยคอยเจอขอที่เราไฟเหมาะสมสักหน่อยนี่แน่ เอาละนี่นี่เนี่ยฮะอะไรนะกูเลมเหรอเฮ้ยกูเลมเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องตีเดี๋ยวโอเคเพื่อล่อมันโดนตีโดนอีก มาเข้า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 ไปดิฮ่าโอเคเกี้ยฉางหลายหนุ่มทองคำเอ้ยนี่ พูดมาก พูดมาก พูดมากนี่เป็นไงฮะเป็นยังไงเฮ้ยฮ่าฮ่านี่แน่ไม่ตอบเลยไม่ตอบเลยเว้ย เอาล่ะอุ้ยท่านผู้ชายดาบนี่ เอาล่ะแล้วว่านายคุณเป็นใครเนี่ยฉันคือเทพเจ้าโกเลโบราณฉันโหยหาความตายมาตลอดความตายของไงอ่ะฉันอยู่นี่มาเป็นแสนๆปีแล้วฉันอยากจะไปสู่สุคตินะฮะแล้วไม่ควรถึงไฟเนี่ยเพื่อตามหาสักคนที่ดึงดาบไม่ได้ดึงดาบได้อ่ะโอ้ยดาบมันโคตรเท่นะเฮ้ยมันโคตรเท่แต่ผมไม่อยากได้ เอางี้ฉันจะให้เธอเคารพบูชาต่อเทพดาบนะเพื่อให้ดาบสุดเทพของเธอนั้นเก่งขึ้นมาโอเคไหมนั่นเหรอได้เลยผมโอเคดาบมังกรโอเคดาบมังกรแล้วก็มี ชิ้นส่วนแห่งความมืดและความ แสงสว่างเอาล่ะ โอ้ยพอสิเอาล่ะผมขอได้โปรดดาบนี่จงแบบอะไรก็ได้ผมขอดาบเทพแต่ ได้โปรดเถอะนะ ผมจะได้ช่วยคุณสุคติแล้วผมไปดาบเทพครองเท่ๆนะได้โปรดเท่ๆละเท่ๆได้โปรดละได้แล้วโอ้ไหนสิ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเหมือนว่านี่คือโอ้ อันเดียวกันไม่ใช่อันเดียวกันคนอันเดียวกันเลยนี่มันโอ้โหดาบใหญ่มากเฮ้ยแต่นะมีแถมด้วยเฮ้ยนั่นมันดาบปามากับดาบปาสวรรค์นี่นะวะเฮ้ยจริงเหรอนี่ดาบปามาแต่มัน ไม่ชาแต่ชาแต่ที่โอ้ นี่มันดาบผาสวรรค์แล้วเอาละช่วยให้ข้านั้นไปสู่สุคติได้หรือไม่ได้สิเอาละ ขอโทษแล้วกันนะถ้าดาบนี้มัน เอาละนะเอาเลยเฮ้ยเจ็บโอ้ยอุ้ยโอ้ damage เข้าเป็นอะไร9 ล้านโอ้โหสุดยอดเฮ้ย ไม่อยากเชื่อว่าเจ้าสิ่งนี้จะสามารถปราบตัวมันอยู่แสนปีได้เฮ้ยสุดยอดมันแท่นบูชาแบบสุดเท่ดีกว่าเฮ้ยเอาล่ะโอ้ยสุดยอดที่โอ้ยนี่สามารถผ่าโลกได้เหรอผ่าสวรรค์ได้เหรอเฮ้ยขี้โม้ไปไหนละดาบนี่เฮ้ยแต่สุดยอดมาเลยแต่คิดถึงดาบเจ้ามังกรแต่ว่านี่โอ้โหสุดยอดดาบผ่ามาร ดาบผ่าสวรรค์กับดาบผ่ามารเหรอผ่าสวรรค์ผ่ามารนี่แบบนี่ก็เท่นะ นี่แน่แต่ว่าดาบผ่าสวรรค์โอ้โหใหญ่เบ้อเทอนี่ฟันบ้านบ้านแตกนะเฮ้ย ยอดนี่แน่โอ้โห มีแค่นี้ก็พอนี่คือ damage แบบ 16,000แล้วคูณแบบติด critical เฮ้ย นี่มันแบบดาบที่น่าจะโกงสุดโลกแล้วดีนะอวยพรทั้งแบบพลังแสงและความมืดไปเอ้ยทีนี้ก็เจ๋งนี่อันนี้ก็มีใครจะทอดแล้วแต่ว่า ถ้าจะดีกว่านี้ต้องมีชุดเกราะนะ <laughs> ดาบมันใหญ่ก็แบบใหญ่มากเลย แต่ <laughs> ชาติเลยอะไรทีนี้ไปอวดผู้นั้นดีกว่าเฮ้ยมาวัดดีกว่าว่าใครดาบใหญ่กว่ากันมานี่มา